อาจารย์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  สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาไม่ได้มาทำอะไรเลย คือเนื่องจาก channel เนี่ยนะ ได้ มีคนดูเยอะมากเลย เรียกว่าพอสมควรแล้วกัน ตอนนี้นะครับ เรามี sub จำนวน ยี่สิบเอ็ด sub แล้ว นะ แล้วก็ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ กว่า ตอนนี้นะ ในปัจจุบัน นะ วันที่ วันที่เท่าไหร่วะโต โต
อ่าเมาน้ำเปล่า
<laughs> เมาน้ำเปล่า ลงวันที่เท่าไหร่ เนี่ย วันเนี้ย
สองวันที่แล้ววันนี้เหรอ
วันเนี้ย
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดจ้ะ
สามสิบเอ็ด
อัปเดตเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ
มีนาคมสองห้าห้าแปด นะครับ ได้มีวิวจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบหก วิว
ไม่อยากจะเชื่อ
และซับจำนวน ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ซับจำนวน สิบเจ็ด มา ประมาณ หนึ่งปีกว่า
สิบแปดไม่ใช่เหรอ
สิบเจ็ด สิบเจ็ด มาหนึ่งปีกว่า
ใช่
แล้วก็มา สิบแปด นี่ครับ
หรือมันก็จะค้างที่ยี่สิบเอ็ดจำนวนเวลาหนึ่งปี
หนึ่งปีกว่าๆ แล้วก็จะขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า ประมาณนี้แหละ ในวันนี้เนี่ย
อืม
ก็จะไม่มีอะไรมากจริงๆนะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะมา
เออเออนั่นไปไปจบจบจบไปปิดปิดปิด
<laughs> แล้วก็จะมาชี้แจงด้วยนะ เรื่อง เรื่อง
เรื่อง
จะมีสคริปต์สองคลิปเนี่ย ที่ผมจะเปิดกล้องให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าตาอันร้อนเร้าของผม
เงียบก่อนเงียบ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 ก่อน มึงได้กล้องยังเหอะ
อย่าง
เออแล้วจะบอกว่าเปิดกล้อง
กล้อง iPhone นะ แบบ
อ๋อ
ถ้าเกิดมีวิดีโอไหน แบบ เปิดกล้องใช่ไหม แล้วเราสักพักอะกล้องมันหายไป แสดงว่าเมม iPhone ผมเต็มเลย ต้องเข้าใจ
ก็คือพวกนี้คือกล้องกากไง
ใช่แล้ว ค่อนข้าง iPhone นี่ก็ iPhone สี่
กล้องมันกากไง
ธรรมดานะ ซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้ว นะครับ
ต้องรู้ไหมต้องรู้ไหม
ไม่ต้องรู้ก็ได้
<laughs> แล้วคนที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ต้องรู้ไหม
ไม่ต้องรู้หรอก เอ๊ะ
เราจะพูดเพื่อ
ชี้แจงเรื่อง Channel อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้นะครับ นะ มีผมกับออโต้นี่แหละครับ ที่ร่วมกันทำ Channel นี้กันมาถึงขนาดนี้ <laughs> แล้วในเซิร์ฟเวอร์อันจ้าครั้งต่อต่อไปเนี่ยนะ ก็อาจจะมีคนอื่นมาเล่นด้วยนะ มีคนอื่นเยอะแยะเลย อืม ชี้แจงไว้ก่อนเลยอาจจะมีนู่นนี่นั่นนู่นนี่เนาะ เนาะ ออโต้นะ ใช่ปะ อ่ะอาจารย์อาจารย์
อาจารย์อะ
อาจารย์นะแล้วก็ ณที่นี้ด้วยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่าน นะทั้ง unlike
ที่เป็นแรงบันดาลใจให้
ทั้งมีคอมเมนต์ด่าอะไรมากมายนะครับ
เออแล้วก็ยังรู้ไงว่าได้ติดตามเราอยู่เงี้ย ถึงจะ unlike unlike อะไรเงี้ยก็
แต่ว่าใส่ใจกับ channel เรามากที่ต้อง unlike ทุกคลิปนะ
คนที่ unlike ดูคลิปเนี้ยโอ้โห
เรียกว่าใส่ใจอย่างดีเลยล่ะ unlike ทุกคลิป
เออ
ต้องเข้ามาดูทุก ไม่ดูหรอกเข้ามากดทุกวิดีโอนะแล้วก็ไปกดอะไร
ได้ดูจริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย
อย่างน้อยก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับวันนี้คุณขอลาไปก่อน สวัสดีครับ